พักบ้างก็ดีนะ การใช้ชีวิตของคนส่วนใหญ่เต็มไปด้วยความเครียดและความเร่งรีบ จึงเป็นเรื่องสำคัญมากที่เราต้องชะลอชีวิตให้ช้าลง หาเวลาพักผ่อนและเติมพลังให้กับตัวเองด้วยการอยู่ท่ามกลางธรรมชาติบ้าง คุณเริ่มต้นด้วยการกำหนดช่วงเวลาพักผ่อนให้ตัวเองอย่างชัดเจนในตารางงานประจำสัปดาห์ มาถึงบทนี้ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะจัดสรรเวลาให้กับตัวเองได้แล้วนะครับ และถ้าคุณใจกล้าพอ ผมขอแนะนำให้คุณตัดขาดจากอินเทอร์เน็ต สื่อโทรทัศน์ เกมออนไลน์ และสื่อโซเชียลต่างๆด้วยครับ หนึ่งในการพักผ่อนช่วงวันหยุดที่ดีที่สุดของผมคือ การพักผ่อนบนเรือแพในคลองดูมีดี ทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส ที่นั่นไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีโทรทัศน์ มีแต่ฝูงเป็ดกับธรรมชาติ ความเร็วสูงสุดของเรืออยู่ที่ แปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหมือนกับผมถูกบังคับให้ใช้ชีวิตช้าลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เด็กๆที่ขี่จักรยานตามเส้นทางริมคลองยังปั่นแซงเรือแพที่ผมอยู่เลยครับ หมู่บ้านและชุมชนเรียงรายอยู่สองฝั่งคลอง เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่กันแบบเรียบง่าย ไม่มีแม้แต่ซุปเปอร์มาร์เก็ต จนเกิดคำถามขำๆว่าแล้วเราจะหาของกินได้อย่างไร ไม่ต้องกังวลหรอกครับ คุณมีภัตตาคารบนเรือแพอยู่แล้ว เพียงแต่เสน่ห์ของมันคือ คุณต้องทำอาหารกินเองบนเรือแพนี่แหละ แล้วจอดรับประทานอาหารเย็นตามท่าเรือพร้อมกับดูพระอาทิตย์ตกดิน มีมื้อเย็นมื้อหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสรับประทานอาหารเย็นกลางไร่องุ่น ผมยังประทับใจอย่างไม่รู้ลืมเลยครับ ตื่นเช้าขึ้นมาเดินออกไปที่หมู่บ้านเล็กๆ เพื่อไปกินขนมปังฝรั่งเศส เป็นอาหารเช้าที่ร้านเบเกอรี่เพียงร้านเดียวในเมือง ผมและภรรยาได้ตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นทุกวัน พอพระอาทิตย์ตกก็ได้เข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ จนพวกเรานิยามการพักผ่อนในคราวนั้นว่า เป็นการพักผ่อนที่ได้ตื่นและเข้านอนพร้อมกับเป็ด ผมอยากให้คุณหาเวลาพักผ่อนไปอยู่กับธรรมชาติเสียบ้างครับ จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวไกลๆ หรือไปติดต่อกันหลายวันก็ได้ครับ ไปเที่ยวป่าเขา ทะเล หรือแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ไหนก็ได้ และจงสังเกตตัวเองว่าคุณรู้สึกอย่างไรหลังจากที่คุณกลับมา แค่ได้เอนกายบนม้านั่ง หรือนอนเล่นบนทุ่งหญ้า และเฝ้ามองดูท้องฟ้าสีคราม นั่นก็เพียงพอแล้ว คุณได้เดินเท้าเปล่าบนพื้นหญ้า หรือหาดทรายครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ครับ จากสิ่งที่ผมเล่ามา ไม่รู้ว่าคุณจะเข้าใจถึงความสำคัญของการพักผ่อน เพื่อเติมพลังหรือยังนะ ผมหวังว่าคุณจะเข้าใจไม่มากก็น้อย หาเวลาไปเที่ยวกันเถอะ